สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ มารับชมการปอกทุเรียนนะคะยายไก่ก็ปอกไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ ยายไก่ก็ปอกทุเรียนไม่ค่อยเก่งนะคะ มันก็สุกแล้วล่ะ แต่ยายไก่ก็ปอกไม่ชำนาญหรอก ไม่ใช่มืออาชีพเนาะ ถ้ามืออาชีพเขาปอกได้ไวอยู่เนาะ ยายไก่ไม่ใช่มืออาชีพ ปอกทุเรียนไม่เก่งค่ะ อีกอย่างมันก็ลูกใหญ่เนาะ หนามคมมากเลยนะทุเรียน บางคนเขาให้ปอก ปาดหัวปาดท้ายแล้วมันจะปอกง่ายเนาะมันจะเห็นร่องเนาะ ปอกทุเรียนยังไม่เป็น ยายไก่ปอกทุเรียนไม่เป็นหรอก จะได้กินไหมเนาะ เขาให้ปอกหัวปอกท้ายเนาะมันจะเห็นร่องมันเนาะ มันจะเห็นร่องมัน ปอกหัวปอกท้ายมันจะเห็นร่องมัน มารับชมการปอกทุเรียนนะคะทุกคน นี่หนึ่ง เจอร่องมันแล้ว แล้วก็ผ่าปาดตูดมัน ผ่าเหมือนผ่ามะพร้าวเลย เนื้อมันจะดีไหมลูกนี้ แต่ก็สุกแล้วนะ ดังบุ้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 งแล้วนะ จะปาดเนื้อทุเรียนไหมเนาะ แกะยากเหมือนกันนะ ลูกมันใหญ่ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นมีฝีมือเนาะ เราไม่ได้มีฝีมือ ไม่ได้เป็นมืออาชีพเนาะ การปอกทุเรียนผ่าทุเรียนเนี่ยเราไม่ได้เป็นมืออาชีพเนาะ ถ้ามืออาชีพก็ปอกง่ายง่าย จะได้กินกับเขาไหมเนาะ คิดว่าไม่โดนเนื้อนะ แน่นแน่นออกมาแล้วจ้า ออกมาแล้ว โดนเนื้อไหมเอ่ย โดนเนื้อไหมเอ่ย โดนเนื้ออยู่ ผ่าไม่เป็นโดนเนื้อเลย เนื้อสวย เราผ่าไม่ค่อยเก่ง จะโดนเนื้อเลยไม่สวยเลย มารับชมการปอกทุเรียนนะคะ ปอกไม่เป็นหรอก โดนเนื้อเละหมดเลย เจ๊ไก่ปอกทุเรียนไม่เป็น กินเป็นอย่างเดียว สุกแล้ว สุกแล้วนะคะ ปอกทุเรียนไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ มารับชมได้เลยนะคะ แข็งนอกนุ่มใน ต้องคนมีฝีมือนะ ต้องมืออาชีพนะปอกทุเรียนเนาะ เราไม่ได้มืออาชีพเนาะ เราก็เลยไม่ค่อยเก่ง โดนเนื้อ โดนเนื้อ ปอกทุเรียนไม่เก่งเลย ปอกทุเรียนไม่จ๊าบเลยยายไก่ เม็ดใหญ่ ทุเรียนเม็ดใหญ่ ลูกนี้4 โลกว่านะคะ แต่ว่ายายไก่ปอกทุเรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ทุเรียนมันจะแข็งนอกนุ่มใน เหลือตั้งอีกก็กี่เม็ดนี่ ด้านนี้ก็ยังเหลืออยู่ <laughs> ปอกทุเรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ลูกมันใหญ่ ต้องยอมรับค่ะ เราไม่ได้มืออาชีพ ถ้าคนปอกเป็นนี่สวยมากเลยนะเนี่ย ยายไก่ปอกไม่ค่อยเก่ง ยายไก่ปอกทุเรียนไม่ค่อยเก่ง โดนเนื้อมันเลย กินเป็นแต่ปอกไม่เป็น พูใหญ่เหมือนกันนะ ลูกมันใหญ่เนาะผ่ายากเนาะ ถ้าลูกเล็กลูกเล็กเราก็ผ่าง่ายอยู่ กรอบนอกนุ่มใน พูใหญ่มากเลยนะ เพราะว่ามันลูกใหญ่มันก็เนื้อเยอะเนาะ แข็งนอกนุ่มในทุเรียน ผ่าโดนเนื้อ <laughs> ยายไก่ผ่าทุเรียนโดนเนื้อหมดเลย ช่างมัน สร้างมันเถาะ สร้างมันเถาะ สุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขอล้างมือก่อนค่ะ ขอล้างมือก่อน ไป มาขึ้นกัน สุกแล้วนะคะ แข็งนอกนุ่มในค่ะ สุกแล้วค่ะ ได้เยอะมากเลย มากินทุเรียนด้วยกันนะจ๊ะ อร่อย อร่อยค่ะ